โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth โอเคนะครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า นะครับ สองห้าหกห้า นะครับ เรท M ก็ลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ สิบห้าถึง สิบห้าจุดห้า นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มาอ่าสำหรับคนงบน้อยแล้วกัน เออ เปิดลูกเต๋าแล้วกันครับ สองร้อยเม็ดนะครับ ก็ลงทุนไปก็ เวลาดูดูสองร้อยเม็ดได้กำไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ ลูกเต๋าก็ไม่ทุบไม่แพงนะ นี่ครับ สองแสนนี่ครับ สองแสนนะครับผม สองแสนก็ สี่เอ็ม เดี๋ยวเรามาดูว่า สี่เอ็ม เนี้ยเราได้อะไรมั่ง เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เปิดเปิดเสร็จแล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับผมก็ ผมก็ได้ทอยไปแล้วที่เรียบร้อยก็เหลืออีกสองเม็ดเดี๋ยวมาดูกันเลย แต่ผมก็ชนะเยอะนะ ชนะมาร้อยกล่องแล้วเนี่ยร้อยสิบร้อยห้ากล่องโอ้โหร้อยหกกล่องครับ แต่แพ้ก็แค่เก้าสิบสี่กล่องก็โอเคกว่า ผมว่าโอเคกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่างบ สี่เอ็ม เราจะได้เราจะคุ้มไหมวันนี้สำหรับคนงบน้อยก็ลองได้ครับ รวยทางลัดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดรัวๆเลยนะ เราดูกันเลยนะครับ let's go ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ห้า สี่เอ็ม ผมวันนี้ ไปรัวๆเลยครับ ห้าร้อย ถ้าแบบว่า สองหมื่น แบบหลักหมื่นออกเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็จะมีโอกาสคุ้มนะครับ สองหมื่น หลักหมื่นมา ถือว่า อย่างเงี้ยครับ สามหมื่นมาเงี้ย ก็คือคุ้มแล้ว กล่องหนึ่งต่อกล่องหนึ่งนะ ใช่ไหมโอ้โห พันรัวๆ โอ้โห หนักเลย เออเฮ้ย สุดยอด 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 หนึ่งแสนมาว่ะ เย็ดเค อย่างเงี้ยล่ะ โอ้โห ห้าหมื่นปิดฉากนะครับ ก็คือ แค่เงินเราก็ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ล้านสี่ แต่เรามาดูของเลยว่ามันจะคุ้มไหมกับที่เราเสียไป อืม อืม เดี๋ยวผมหักลบท้ายคลิปให้นะครับ ผมว่าได้อะไรบ้างครับ ก็ถ้าได้อย่างนี้มาก็ มันจะเจ๊งหน่อยนะ เราต้อง เขาเรียกว่าไง เราต้องมี เราต้องมีแอร์พิมพ์เหล็กครับ ถึงจะแบบ อย่างเงี้ย คุ้มครับ เหล็กคุณภาพสูงมาคุ้มนะครับ เนี่ยครับ คุ้มนะครับ ถ้าได้มาก็ เดี๋ยวจะดูกันว่าเยอะได้เยอะขนาดไหนเอ้ย รัวๆเลยสวยดิอย่างเงี้ย เอา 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 เฮ้ยสวยดิ ไม่สวยละอันนี้ไม่สวยละ ไม่สวยละเริ่มไม่สวยละเริ่มไม่สวยละ โอ้มารัวเลยวันนี้เว้ยโอ้ ยาวไปยาวไป อันนี้จะคิดรวมได้ไหมเนี่ยมันมันควรรวมไหมอ่ะเนี่ยพวก พวกไอ้น็อตเนี่ยน็อตเนี่ยควรรวมไหม หมดเต็มแล้วเนี่ยผมเต็มแล้วเนี่ย ได้อีกอ่ะไป อ่ะ โอเค โหน็อตเยอะจังวะ เดี๋ยวเราไปดูนะเหล็กไอ้เหล็กไอ้แม่พิมพ์เหล็กมันกี่บาทนะ โอ้ แสนเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมหักไปเลยแสนเจ็ดนะ หักเลยแสนเจ็ดก็คืองบเราแสนเจ็ด เดี๋ยวคิดให้คร่าวๆให้ครับ ก็นี่ครับเราก็เอามาเป็นอย่างนี้ได้นะครับก็เป็น เปี้ยงหนึ่งอันต่อหนึ่งชิ้นนะครับก็วิ่งไป จะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะเคลียร์พื้นที่ครับผมเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ไปในตัวนะครับอาจจะช้าหน่อย ถ้าเราแบบ ไป สิบอันพอดีเลยโอ้โห ไม่น่าพอนะ อ่าเราจะเสียไปสิบอันแล้วนะคือแสนเจ็ดแล้วนะครับสิบอันแสนเจ็ดแล้วนะเราเสียไป มาอีกแล้ว มันจะเจ๊งไอ้ตรงไอ้น็อตนี่แหละไอ้น็อตมันมาเยอะเกินเนี่ยมันไม่ไหวนะ โอ้โห พี่น้องพระเอ้ยพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดสองเข่ง โอ้มาจังเลยวะนั่นพูดทันขาดคำเลย โอ้โห มาจังเลยวะ เรามาดูกันนะครับว่าจะเจ๊งหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอยู่ในโกดังว่าน่าจะมีในโกดังนะ อ่ามีไหม ไม่มีเหรอ ไม่น่ามีนะงั้น อ่านี่นี่นี่ อีกแสนเจ็ดนะตีไปแสนเจ็ดเลยนะ จะไปแสนเจ็ดเลยนะครับ เอา ทำอะไรไม่ได้ เอา เอาเอาเอา เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เป็นสามแสนสี่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์โกดังก่อน แล้วก็ดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ สี่เอ็ม ผมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนจบคลิปแล้วกันนะว่ามันได้อะไรอะไรบ้าง แล้วดูเงี้ยมันจะงง ก็ ผมซื้อมาละสามแสนสามแสนสี่แล้วกันรวมตีตีไปสามแสนสี่แล้วกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ต้องซื้อเพิ่มมันเนี่ยไออันนี้ไม่พอหรอกเนี่ย แม่พิมพ์เหล็กเนี่ย มาอีกแล้วเห็นปะ มัน มันได้ง่ายมาก โอกาสน่าจะได้แม่งโคตรเยอะเลยมั้งเนี่ย หัวเริ่มอุ่นๆแล้ว เปิดได้ไอ้นี่เยอะเกิน นั่น นั่น ดูมันมาดิ โอ้โห รัวๆ รัวๆ โอ้ รัวๆครับพี่ รัวๆครับพี่ อ่ะ ของเพชรมา เดี๋ยวนะครับ ขอ ขอซื้อเพิ่มเป็นชุดที่สามนะ คนซื้อเยอะมาก ซื้อไปสี่ชุดเลยแล้วกันนะ สี่ชุดนะ จำไว้ด้วยนะครับ สี่ชุดนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมก็เก็บไว้กล้องนี้ก่อนนะ ไหนอะ สี่ชุดนะครับ โอ้โห หัวจะอุ่นว่ะ สี่ชุด เย็ดเค คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะทำให้ดูแบบไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวทุกคนจะงงว่ามันมายังไงและได้กำไรยังไง ถ้าตัดตัดนะครับ เดี๋ยวเผื่อคนคนที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับผม อาจจะ ช้าหน่อยเด้อคลิปนี้ เพราะว่า ผมว่างบไม่ได้ มันไม่ใช่ สี่เอ็ม อะดิ น่าจะ ห้าเอ็ม เพราะเราซื้อนั้นไปสี่ชุดละ ซื้อนั้นไปสี่ชุดละ โอเค อีกสามสิบกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะเจ๊งขนาดไหน โอเค เดี๋ยวผมเอาอีกชุดนึงมาก่อนนะ ซีที่สี่แล้ว มันลุกไง เดี๋ยวอันนี้วันนี้ผมคิดรวมเลยนะครับผมเวลา ขายนะครับ โอเค ไปใกล้จะหมดใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วทุกคนใกล้จะหมดแล้ว ขอย้ายฝั่งแล้วกันมัน ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้วครับ อีกสิบกว่ากล่องครับ มาดูกำไรเรานะว่าได้เยอะไหม มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเนี่ยมันมาอีกแล้วเนี่ย อืม โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห โอเคครับก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราซื้อที่ที่ที่ตีบวกมาก่อนมันเป็นที่ตีบวกอ่ะ อันละสองหมื่นห้านะครับแต่ผมมีแล้วนะผมก็ไม่ซื้อนะ พอไหมเนี่ย ไม่น่าพอแต่ก็ประหยัดได้สองหมื่นห้านะครับ แล้วก็คิดไปด้วยแล้วกันสองหมื่นห้าโอเค ทำเป็นทำที่ตีบวกนะครับอันนี้ก็ไปทำที่ตีบวก โอ้โห ผมตีไปแค่สี่ชุดพอนะ เพราะว่าผมมีเหลืออีกสองอัน โอเคครับ ก็สี่ชุดพอนะ นี่ก็ไม่เกี่ยวแล้วกัน ผมซื้อนี้มาก่อน สมมติหน้าก็จัดไปเลย ไม่เป็นไร เราเรามาดูกันว่าเราได้กี่บาทลงทุนไป โอ้ เยอะอยู่นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ เดี๋ยวผมคิดไปด้วยกันเลยก็ได้นะ โอเคครับ กล่องตีบวกก็ สองแสนแปดนะครับผม สองแสนแปดสิบกล่องก็สองล้านแล้วเห็นไหม สองล้านแปดละ โลนี้อีก สามล้านละ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมคิดให้จบๆนะครับ ประมาณนั้นแล้วกันคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ ใบคุณภาพสูงใบหนึ่งคิดไหมเนี่ย สองหมื่น หักลบกันนี้เลยนะ เนาะ เออ นี่จะมาคิดเนาะ หักลบกันเลยนะ โอเคครับ แล้วก็อัญมณี อัญมณีได้อะไรบ้าง มาดูกัน อัญมณีก็ คิดตั้นก็สี่หมื่นนะครับผม สิบกล่องสี่แสนอะ อ่ะ ของสี่หมื่นนะครับ เอาข้าวครับ สี่หมื่น ผมไปคูณที่หลังนะครับ ทับทิมมีกล่องละสามหมื่นนะครับ สามหมื่นก็สี่กล่องก็แสนสองแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็เจ็ดพันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็สามสี่หมื่นได้อยู่ แล้วก็มรกตก็แปดพันก็ถ่ายกันได้นะครับ แล้วก็อะไร มีกล่องเพชร กล่องเพชรก็กล่องละเจ็ดพันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไวลินนะครับ กล่องละเจ็ดพันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวรวมๆเอานะครับว่าคุ้มไหม เดี๋ยวผมตัดไปท้ายคลิปนะครับ โอเคนะผมก็คลิปนี้ก็ดำเนินการมายาวๆนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ